ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับ skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะกิจกรรมแจก skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็คือมีสิบ skin ปืนเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้ถาวรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีเข้ามาดูคลิปนี้อยากได้ skin ปืนถาวรนะครับน้องๆก็คือมีแน่นอนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าสายฟรีทุกคนนะครับเนาะจะได้มี skin ปืนนะครับน้องๆถึงสิบ skin ปืนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมในเดือนนี้นะครับเนาะก็คือของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มีเพชรไม่เคยเติมนะครับน้องๆหรือว่าอยากได้เพชรอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆคลิปนี้นะครับเนาะก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับน้องๆมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอสหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่เคยเติมเพชรไม่มีเพชรเลยนะครับน้องๆแต่อยากมีเพชรกับเขาบ้างนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่แจกอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะเราก็ทำตามกติกาด้วยนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะส่วนกติกานะครับน้องๆมาทุกคนเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าในเร็วๆนี้นะครับเราจะมีทางด้านของการแจก skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกว่าถ้าเรารู้ก่อนนะครับน้องๆเราจะได้เปรียบก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรม Happy New Year นะครับน้องๆหรือว่าต้อนรับปีใหม่นี่นะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้าทุกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็เซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเล่นได้นะครับน้องๆก็คือตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไปนะครับน้องๆวันที่สิบเดือนนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับเนาะก็เหลือเพียงห้าวันเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะเล่นได้แล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมาแจก skin ปืนฟรีๆนะครับน้องๆก็คือสิบ skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับน้องๆมีบัตร อี โว ด้วยนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนนะครับน้องๆแล้วก็บัตรก่อสร้างด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ skin ปืนที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะ แล้วก็ทุก skin ปืนที่มาแจกนะครับน้องๆก็คือมีสิทธิ์ลุ้นถาวรแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่า skin ปืนที่จะมาแจกนะครับเนาะวันนึงนะครับน้องๆเราสามารถเก็บได้นะครับเนาะวันละสิบกล่องนี่นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือ skin ปืนที่จะมาแจกนะครับน้องๆก็มีทางด้านของ เอ็ม โฟร์ นะครับเนาะ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ Barrett ด้วยนะครับน้องๆเราก็ Groza ก็มีนะครับเนาะ เอ็ม หกสิบ ก็มีนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับน้องๆที่แบบว่าหลาย skin เลยนะครับน้องๆ ก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะมาแจก skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าทุกกล่องนะครับเนาะมีสิทธิ์ลุ้นถาวรแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็มีโอกาสได้ถาวรแน่นอนนะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นไปแล้วนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมแบบนี้นะครับเนาะเคยอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆนานพอสมควรนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆครั้งนี้นะครับเนาะจะมาแจกถึงสิบ skin เลยนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆก็คือกิจกรรม top up นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเติมครบสามร้อยเพชรนะครับน้องๆก็รับไปเลยในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับเนาะ skill ของมันนะครับน้องๆก็เป็นการเจาะ ice wall เร็วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ครบเซตนะครับน้องๆก็อยู่ที่ห้าร้อยเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าใครอยากได้แค่ตัวละครนะครับน้องๆอยู่ที่สามร้อยเพชรนะครับเนาะก็อย่างนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้นะครับน้องๆครบเซตก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆห้าร้อยเพชรเท่านั้นนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรม top up นะครับน้องๆก็คือเพชรของเรานะครับเนาะไม่ได้หายไปไหนนะครับน้องๆเพชรของเราได้เข้าตัวด้วยนะครับเนาะแถมยังได้ตัวละครฟรีๆด้วยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะคุ้มแน่นอนนะครับน้องๆสำหรับสายเติมนะครับเนาะส่วนสายฟรีก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆถ้าอยากได้จริงๆนะครับเนาะวันที่มันอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะเติมให้ละกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะตอนนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดแล้วนะครับถ้าใครเล่นเซิร์ฟอินโดก็สามารถเติมได้แล้วนะครับน้องๆเพราะว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรม top up ที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรม top up ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือยังจะมีเยอะเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็ถ้าเติมก็สามารถกดรับได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะได้ตัวละครมาแล้วนะครับน้องๆเราก็ได้เช็คของมันมาด้วยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆกิจกรรม top up นะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของ skin ปืน เอ ยู จี ได้ถาวรนะครับน้องๆคาตานะได้ถาวรนะครับเนาะแล้วก็ลูกซองควงตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าเราได้ถาวรนะครับน้องๆแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะต้องได้เติมเยอะเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือเราได้ฟรีๆก็จริงนะครับเนาะแต่เป็นกิจกรรม top up นะครับน้องๆก็คือเราต้องได้เติมเพชรอยู่แล้วนะครับน้องๆก็คือถ้าใครอยากได้ skin ปืน เอ ยู จี นะครับน้องๆก็อยู่ที่ หนึ่งพัน เพชรเท่านั้นนะครับเนาะถ้าใครอยากได้คาตานะฟรีๆนะครับน้องๆก็อยู่ที่ สองพัน เพชรเท่านั้นนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ลูกซองควงนะครับน้องๆที่แบบว่า StatTrak โหดๆนะครับน้องๆแล้วก็ลูกซองควงตัวนี้นะครับน้องๆจะมีแค่สี่ skin เท่านั้นนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็สี่สีเท่านั้นนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซอง Evo นะครับน้องๆที่เป็นแบบว่าซีซั่นแรกเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เติมกิจกรรม top up นะครับน้องๆก็คือเติมครบ สามพัน เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของลูกซองตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ เอ ยู จี ก็รับได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆคาตานะก็รับได้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็สุดจะจัดเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ กลับมาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับน้องๆก็คือสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมหัวขาวตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าตู้ lucky ตัวนี้นะครับเนาะไม่มีเกลือแน่นอนนะครับน้องๆส่วนการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็คือเลือกของที่เราไม่อยากได้หรือว่าเลือกชุดที่เราไม่อยากได้ออกก่อนสองอันนะครับน้องๆเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะครั้งแรกอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับน้องๆก็คือการันตีแน่นอนนะครับเนาะว่าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือครั้งหนึ่งนะครับเนาะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับน้องๆแต่โอกาสได้นะครับเนาะก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับน้องๆแต่ไม่รู้ว่าจะได้ชุดไหนนะครับเนาะก็คือเราได้แน่นอนชุดหนึ่งนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็คือเราสามารถเลือกออกได้เลยนะครับเนาะถ้าชุดไหนเรามีแล้วนะครับน้องๆแต่ถ้าชุดไหนเราไม่มีนะครับเนาะเราก็สามารถสุ่มได้นะครับน้องๆก็อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนาะกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆพี่คิดว่ามันคุ้มแน่นอนนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่มีชุดนะครับน้องๆก็คือเติมสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือกิจกรรมล่าสุดของเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นชุดตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดหัวขาวตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้หัวขาวนะครับน้องๆก็คืออัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็จะประมาณเลยครับน้องๆก็เป็นทางด้านของหัวขาวตัวใหม่นะครับน้องที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็สุดจัดๆเลยนะครับน้องกับหัวขาวตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับน้องๆอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับน้องที่แบบว่ามีเพชรเยอะนะครับน้องๆหรือว่ามีเพชรน้อยนะครับเนาะอยากได้ชุดนะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะพี่คิดว่ามันตอบโจทย์นะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่มีเกลือแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับนี่เลยนะครับน้องๆมันก็แยกให้เรานะครับเนาะถึงห้าชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็มีส่วนตัวส่วนกางเกงรองเท้านะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของหัวขาวตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเท่จัดๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็จะมีทางด้านของหน้ากากตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆก็สุ่มได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจอยากได้สูตรตัวนี้นะครับน้องๆก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็สุ่มได้เลยนะครับน้องๆก็กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาทั้งหมดทั้งมวลนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับเนาะอยากได้อะไรนะครับน้องๆก็คือคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับน้องๆส่วนเกมของเรานะครับเนาะก็จะมีการแจกเหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมเกมของเรานะครับเนาะจะมาแจกถึงสิบ skin ปืนนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับน้องคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับน้องๆยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันแล้วก็กิจกรรมที่จะมาแจกฟรีๆนะครับน้องก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับน้องๆอย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องว่าถ้าคนไหนนะครับอยากรู้อะไรให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับเนาะหรือว่าทำคลิปให้ดูนะครับน้องๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะว่าของฟรีจะมีอะไรบ้างนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้พี่แจกอะไรนะครับเนาะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จัดการให้เลยแล้วกันนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่วงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่แล้วนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะใกล้จะครบ สองหมื่น sub ไม่ใช่ สองหมื่น sub ใช่ก็คือ สองแสน sub แล้วนะครับวงน้องเหลือแค่ สองหมื่น sub เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็สำหรับวันนี้พี่ก็มารายงานเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับวงน้องก็ฝากติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย